เอาจากไปขอเขา
เอาจาก ขอเขาดีกว่าเนาะ
ฉากไปขอเข่า
ฉากขอเขา
ประทับใจคนคนที่เว้าว่าขั้นไปฟังเรื่องเงินเต็มผ้าบ่ทอปัญญาเต็มพุ่งของระเบียบวาทศิลป์คันบ่เห็นอีหวึงไปขอเขาแสดงว่าบ่ได้ฟังหมอลำคันเรื่องนั้น
จ้า
มันคักแต่ว่า
โอ้ยเจ้าของเฮียนเอ้ยมือนี้ผู้ขาขอท่านเขาเจ้ามาลีจักหกร้อยกระสอบแม่ทอง
โอป้าด
ไอ้
เอาเข่าที่หนึ่งเด้อเข่าลงกินไง
มา ขอเขาจังไหนมาขอหลายแท้บนเพิ่นมาเว้าเล่นตีไปถาม
ว้าย กูว่าได้มาสีแรกเข่าได้นี่ สิเฮ็ดหยังสิเว้าหยังก็คิดได้แหม กูนี่ลูกมีพ่อมีแม่แห่มีกิกมีจอมเด้ เฮ็ดหยังกับบ่ย่านกูอยากอายกูอยากอายคน เอ๊ะปาสนา
สายพยมลมตาล
ส่งดาวด้วยนะ
ขั้นสำเนียงเบาหวานพระคุณทานยาเฝ้านาย โอ้ยนี่หากแม่หลั่นสาย ของคุณยายแต่เขา ลาวย่องของละมุน กันนึงหาแต่ว่าบุญ ย้อนความคุณมาทับนอนตกอับละทมสวงย้อนห่วงน้ำอ้วนเนื้อ ว่าทำเสียจนเกี่ยงเสียงประโคมแฟนจม โอ้ยมันบ่แมนดอกแฟนผม หลานบ่เคยลืนดือคือเว้าแต่เราออกมา เยี่ยมยังนอนอยู่ลา และไงใจเหงากว่าสาวบ่มีซ้อนบ่อนเฮือนบ่ทันเปือน อาศัยเพี้ยนแทงตังหวังนำนอกคำยืน โตบ่มีเงินหมื่นสาวบ่มองแต่ทองก่อยคอยห่างให้บางเบน บ่มีเงินเป็นมาเก เมื่อเสน่ห์ความหักเลยอกหักย้อนยิ่งลวงหลอกคมลมลีอิน ต่างกันยินยอมด้วยถวยชีวาตั้งต่อ หักกันอยู่แต่หากมาบ่พอเดือน เขาเอาเงินหนอหมื่นหลอ ไปน้ำจอยปล่อยพี่สาย ให้นอน แรง ข้าวคำเหมือนหนีจากบ้านจันตะข้ามห้ามพาหนีจากหอนมาสนหมเย็น ตั้งแต่คำเหมือน ถึกพอไล่หนีออกจากบ้าน ตอนนี้คำเหมือนหนีจากบ้านปัดจันตะข้าม ได้มาสั่งบ้านใหม่มาสั่งบ้านแต่งเมือง
จ้า
หมู่พวกบริวารกหลายไปค้าไปขายเดี๋ยวนี้จะเลื่อนลุงเรื่องมีฐานะที่ดีขึ้น ไอ้จิ๋ว
ว่าจังไหนล่ะ
ไอ้จิ๋วครับ
อืม
มาอยู่จังสีแล้วผมมาคือหอดความเก่าความหลังมาคือหอดบ้านเก่าแท้
มันเป็นน้ำโชคชะตาฟ้าลิขิตดอกลาเอ้ยเมื่อคืนนี่ไอ้ฟังมูโตคุยกันแล้ว
เอาคุยกับพาย
เอาคุยกับมูหันดิ
โอ้คุยกับมูสิไปค้าไปขาย
ที่ไปค้าไปขายทั้งเมืองอินตปตะ
อินทปัฏฐา อินทปัฏฐา
อินท ปัฏฐา
ครับ
ซื้อเมืองมาวายากเถอะวะ เมื่อเช้านี่ไอ้กระตื้นแต่เช้าผุดดิ
ครับผม
ไปซื้อของตลาดเช้าสิเอาไปขาย
สีห่อไปนั่ไปเป็นเสบียงเอาไปขายพร้อม
ลงทุนสามล้านว่าสั่นต่อไปเมื่อเช้านี่
ลงทุนสามล้านบาท
เมนเมน
สามล้านบาทเตะ
สามล้านค่า
โอ้ย
ที่สามล้านบาทบ้าใส่ไม่เงินสามล้านบาทปนันบ่มาไล่สุดดิ
เฮาบ่ต้องไปลงทุนหลายดอก
ฮะ
ยุคนี้โควิดการลงทุนอีหยังต้องระมัดระวัง
ตี
ครับแต่ว่ากสิไปค้าไปขายคือเก่า
ไปค้าไปขายคือเก่า
เฮาบ่ต้องกังวลเรื่องหยังต้องเฮ็ดงานคันมีงานก็มีเงิน
มีงานกับมีเงินขายเบิดเก็บผักเก็บหญ้าไปขายน้ำพร้อม
เว้าเรียงความเก่าความหลังผมยังคือทอดผู้สาวอยู่เลย
สาวไร
เอากับผู้สาวผมนั่นแหม่ที่เขาไปหนีไปแต่งงานใหม่นั่นแหม่
สาวนวลพิมพ์
สาวนวลพิมพ์แล้วเอากับไผบ่เอามาเอากับอ้ายเจ้าของวะนี่แม่
คิดฮอดคือกันล่ะคิดฮอดอีหวึง
ไอ้วึงผู้สาวเจ้าอ่ะ
อืม
ไปถามแน่
เมียง
มึงเจ้าได้กันจักเทียไป
สองเทียเคิง
ผู้ใดทำหน้าที่จังใดวะ
อีหวึงเป็นผู้นาง
ที่
อืมไอ้
นั่งหยัง
นางเทียน <laughs> ปะ
ไอ้จิ๋วไปเหตุงานกันเถอะ
ออกเดินทาง
ครับบ่ต้องมีไผเฝ้าบ้านเลยไปน้ำกันเมื่อสุคนเฮา
ไปน้ำกันบ่ทันมาสิคำทาง ทำฝากไก่ตีนะเด้อ
ปากไก่ตีน้ำไผ
ฝากไก่ตีน้ำอีอินทีเดี
นอนพิมพ์หาบกะตากลม น้ำแข็งคืนหาทางกินหอดวางสิ้นเจ้าของโดย
เสียงไผนอบาน
แสนที่อายก็อดกัน มันจำเป็น บ่เห็น อับบง คำใส่นอนอยู่บนหัน มันเป็นนานายสะอาง คันแม่นเป็นแม่ห่างกะเคยสัวย้อนผัวป่า อันนี้มาย้อนผัวมองบ่ห่วงเฮา ผู้หาเลี้ยง เห็นผัวเมืองผัวบ้านย้ำจากกัน หากแม่ อับมวง อยู่ทางเหตุอยู่ทางสั่ง นาหัวทั่วแต่ ตัวนี้ยังฝนบอดแรงหาบกะตาหาขอกิน จังแม่นินตาควร ให้ส่วนทน ให้คน เยอะ แนวบ่เคยกะหวนพอพออยากตายให้เสียอสู ทนแขนขังขนังสวง ดวงพาลงทรงแต่เอา เที่ยวขอเจ้า ผู้มางับมัว โอ้ พี่น้องเออ
เสียงผู้ใดคือนั่นมาเถอะ
ไอ้เวึง
อ๋อ
เหลียวบังเฮินหลังกวางงัวควายล่นไตลาง
พี่น้องเขาคือบ่มี
ช้างใส่เข่าเป็นนาใครสะอ่อนแต่น้อไอ้เวิง
ไอ้
อ๋อ
บ้านหลังไงเป็นแต่มีเขาหลายไงเอ้ย
บาดเพิ่นอยู่บ้านหลังใหญ่ป่านนี่เพิ่นบ่อยากอายคนบ่ฮะ นี่ล่ะ
จ้า
สิเข้าไปขอเขานั่งขาเอื้อยอยู่นี่เด้อ
จ้าไอ้เวิง
นั่งขาอยู่นี่เอื้อยสิเข้าไปขอ
อย่าไปโดนนะไอ้เวิงเด้อ
เอ้า มึงอย่าลักหนีนี่จากกูเด้อ
เฮ้ย
บ่ล่ะ
ไอ้
จ๋า
คันว่าพี่น้องมือนี้คือบ่ได้ยินข่าวว่าผู้ใดสิมาคันเพิ่นคันมีพี่น้องมาอีหลีบอกเพิ่นมือรุ่นจังมาเด้อมือนี้เฮาสิเฝ้าไปเฮ็ดงานไปค้าไปขายไปเอิ้นถามเบิ่ง้
โอ ยบ้านหมาหลังนี่มีมีมีเฮียนอยู่บ่นอเนาะ
ว้าย ผู้ใดโซกันอยู่ตารางระวังหมาเด้อ
เฮ้ย อุ้ยขั้นข่อยเข้าไปนี่ข่อยสิกัดหมาเจ้าบ่
ประกาศดอกผูกไว้แล้ว
โอ้ ละนางลง ขอเขา โอ้ย เจ้าของเฮียนเอ้ยมื้อนี้ผู้ขาขอท่านเขาเจ้ามะลิจักหกร้อยกระสอบแม่ทอง
โอปาด
ไอ้
เอาเขาที่หนึ่งเด้อเขาลงจีนไง
มา ขอเขาจังได๋มาขอหลายแท้บ่เพิ่นมาเว้าเล่นติไปถามเบิ่ง
แม่นเว้าเล่นถือเว้าอีหลีเดี๋ยวเนี่ย
ท่านเถินบ่ท่านถือว่าสละสิทธิ์เด้
อัน
มาขอกระดอม
ขอไปหยังมาขอหลายคักหลายแน่แท้
เอาไปขายซื้องัว
อันยาย
เออ
อันขันจากได้อีหลีกะเฮ็ดคือซุมมามือว่านนี่เป็นหยังล่ะ
เอาที่หลาคนมาขอก่อนเฮาเฮาสิได้บ่ล่ะ
ถามเพิ่นถามเพิ่นมาขอซื้อๆบ่ได้ดิล่ำเป็นบ่ล่ำเป็นบ่
แม่นเหรอไอ้เวิง
ล่ำเป็นบ่ล่ำมือว่านนี่เพิ่นมาล่ำขอล่ำคือซุมมามือว่านนี่เป็นหยังยาย
โอ้ยข่อยล่ำบ่เป็น
เอาเต้ยก็ได้
เต้ยก็บ่เป็น
เอา
ฟ้อนซื่อๆก็ได้
เอาฟ้อนขึ้นมาฟ้อนงามๆให้เบิ่งก็ได้
ฟ้อนก็บ่ถนัด
เอา
แม่หยังสันแนวถนัด
ถนัดเนี่ยจะยิงปืนแม่นนั่นล่ะ
บ่ไปทั่วหลายไอ้เวิงเขาให้บ่
ปาด
มาเว้าใหญ่เท่
ได้ได้จากเม็ดอยู่
โม่ยี่สิมาหาเรื่องกันตัวนี้แม่มาขอ
เว้าดีๆกับเพิ่นก็ได้
มาขอเขาจังได้จะมาเว้าไงกระดอกกระเดียแท้ไอ้จิ๋ว
ท่านเถินข่อยเฝ้า
เออ เอาไป
มานี่
เอาเขาไปเขา
เสียเวลาโดนบ่ได้
ถามถามถามเพิ่นเนี่ยว่าเพิ่นมาตะบ้านใดเมืองใดมามาเว้าใหญ่ครับแต่มาขอคนไหม
ไม่ไง
เออ
มาแต่บ้านไหนมาเว้าไงแท้มาขวาเข่าค้นหัน
ปัจจันทคามมาเด้
ปัจจันตคาม
ทางบ้านเก่าเฮาผุดหัน
อย่าอย่าเฝ้าถามหาฮอดบ้านเก่าเอาเขาไว้ให้เพิ่นก่อนไป
เอาคือว่าไปเพิ่นมีปืนเมฆ
ฮะ
เพิ่นมีปืนเมฆ
ให้ผมไป
เออ
โอ้ยเนาะ
ไป
เงี้ยนเจ้าของก็ต้องอย่างสิมาย่านคน
ไอ้สิคุ้มกันดอกไป
ท่านเทินกูเอาลูกมันออกละละ
บ่ บ่อย่าเฝ้าเหลียวพงเพิ่น
ให้ผู้ข้าขอเขาจะกอบจะกำในเช้า
เอาเดี๋ยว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 
ฮะ
เอาเข่าที่หนึ่งแหม่เข่าที่หนึ่งเข่ากอขอหกแหม่ เอาเข่าลงสีใหญ่ลงสีน้อยบ่เอา
แต่เขาที่หนึ่งมุข่อยกับว่าได้กินจักเทีย
แม่มันเข่าน้ำท่วมซ้ำตัวเอาขึ้นไป
ไอ้เบิ่งเขาอีหยังก็เอาโลดเฮาบ่ทัน
เอา
ถามเพิ่นไหมถามเพิ่นไหมเพิ่นอยู่บ้านใดด้วยมาเว้าเป็นตาสั่งแต่ว่า
ได้เขาอยู่
มาขวาเขาคนใจมาเว้าไงกระดอกกระเดียแท้มุเจ้ามาแต่บ้านไหนเดี๋ยวนี้
ปัจจันทคาม
เอา
ทางบ้านเก่าเฮาบุตร
ไอ้จิว บ้านเก่าเฮาก็เว้าฮอดเรื่องบ้านเก่าเมืองหลังเฮา ถามเพิ่นดูเพิ่นเพิ่นเพิ่นหูจักพี่น้องเฮาบ่
อัน อัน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 หูจักสาวบึงกับสาวนวลพิมพ์บ่
เอ้า
โอ้จัก
สาวบึงกับสาวนวลพิมพ์คุ้มไต้หันแหม่ลูกไม่ใช่ยิ้มหีเขี้ยวหันแหม่
เขี้ยวบ่เขี้ยวแต่หีแล้วสันแข้งกูก็เขี้ยวเด้อ กูมาดีเด้อบ่มาให้มึงสำรวจธรรมโนครัวกูเด้อ
เอาจัง เอาจังสิไอ้จิ๋ว
ไอ้เบิ่ง เพิ่นคือรู้จักซื้อเฮาเอ้ย
ยังบ่ยังก็ตามสร้างกันว่าบ้านจันปัดจันทข้ามอีหลีเฮาเห็นหน้าเฮาก็ต้องฮู้จักว่าไผเป็นไผเฮาเกิดยุคกับมันน่ะ
เป็นผู้ใดล่ะ
เขาประกาศเห็นอย่างเขาดอกบอว่าเฮียนเฮามา
ปะ เอา มาห่อผ้าดีเด้อเนาะบ้านนี้
อุ้ยอีหละอยากอาย
เพิ่น
มาความหนาดีปฏิไปเกี่ยวเขาล่มเถ
ขอเขาจะกอบจะคำในเจ้าค่ะ
เปิด
อย่าคมขืน
เปิดออกไอ้จิ๋วเปิดออก
อย่าคม
อ้าว
เฮ้ย
เวิง
ไอ้กะมา
นนเปีย
โอ้โอ้
เอา พิมพ์พิมพ์มึงอย่าตายเด้อพี่หลอกย่านกูเด้อพิมพ์
โอ้นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
บ่แม่น
บอกผีแก
ไอ้เจียวไปเอาน้ำมาเป่านี่กูนึงสิเป็นแนวอื่นพอแห้งแล้วแม่ วิ่
ตั้งติล่ะตั้ง
เอาน้ำเอาน้ำ
ตั้งติ
นนพิมพ์ไอ้เวิง
พิมพ์
โอ้ยบ่ได้กินข้าวกินน้ำตีแม่กู
พิมพ์ตั้งติได้แล้ว
นน เป่าเป่าน้ำเป่าน้ำเป่าน้ำ โอ้ยนอ หัน
ละ พิมพ์
นนพิมพ์อย่าเป็นอย่างเด้อนนพิมพ์
อย่าเป็นอย่างนั้นมึงเป็นนางเอกคือเก่าเด้อ บักแห้งหบตับไง สิแขวร้อนใส่กูโคบคนหนึ่ง
นนพิมพ์ นนพิมพ์
ฟื้นแล้ว
เออขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไอ้บึง
ฮะละ
เอา
ลุกลุกละ
พ่อ พิมพ์เห็นกระแส เสอ
จะเป็นอย่างไรบ่นนพิมพ์ฮะ
โอ้ว่าคำเหมือนเธอ นวลนองอยากลูกเล
นนพิมพ์
แล้วไปบ่ได้
เว้ย บ็อกเซอร์
นนพิมพ์ อุ้ย
ไอ้ขมือน
สิไปใส่ดูเนี่ยอย่าเฮ็ดขี้ไล่ปานคนบ่ฮู้จักกันหลายแต่บุ้ย
นวลพิมพ์อยากอายไอ้ขมือน
บ่ต้องอยากอายดอกมาคอยเว้าคอยจามากินน้ำกินทามานั่งเฮือนอายก่อนครับ
ใจเย็นตอนวางก่อนเช
ขึ้นมานั่งทั้งเทิงนวลพิมพ์
ความอายแสนอยากมุดพื้นถึงสะเอือนดันเด
ไปจังใดมาจังใดด้วยเนี่ยฮะ
นานาจิตบ่เที่ยงแท้คำสอนแพ้อยู่ไพศาล เปรียบคือฉันผู้เลิงน้ำบ่ห้ามห้อยจนลอยปืน
บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาเจอนวลพิมพ์ในสภาพนี้
ป้าสิเตือนว่าคนลงมายังมีเยือนฟื้นลุกมา
เกิดอย่างขึ้นนวลพิมพ์ฮะ
ยามผิดไปหาเงินแก่ยังสิได้อยู่เย็น หลายเวลาแต่ห่างเว้นบ่หูข่าวเท่าทำ
นวลพิมพ์
พี่มีกรรมย้อนงมงาย จึงนายทรงเสน่ห์โต เวลาจนได้ขึ้นพอขอทานไป บ่ได้ นะ
เป็นอย่างจังใดมาจังสี่เนาะนอนนวลพิมพ์ก็ได้
เมื่อความหวังทุกสิ่งเสียงผัวน้องหากจองจูง
ไอ้สุดใจแล้วเป็นหยัง
เมาเมิดวันยันชั่วลุงตีดาสารพัด
มันเกิดหยังขึ้นนนพิมพ์
เงินสารมวลไอ้นากะเคยจี
โอ้ยเป็นไห้แท้ไอ้สุดใจก็ได้
มีแต่กินกับเล่น และง่ายบอกเอือ
คิดน้ำเจ้าแต่น้อนวลพิมพ์
จนว่าเช้าพี่น้องเหนือใต้นายสะอาง ขันเมียไปรับจ้างบาทหนึ่งสลึงไพ แพงปันใดกะบังคับแย่งเอาบ่เหลือเด้อ
มันเป็นหอดปานนันพุ่นมนนพิมพ์
ไม่เลยก็เหมือน
โอ้ยสุดใจก็ได้
ทนอยู่ไปคือเป็นข้า จังแม่นสินสางตา นวลนองหากมองโม ย้อนหลงเสือแต่ความคนไหลห่วยหวนบ่ห่วงเสีย พออยากบินให้สว่างเฟ โอ้ เด้อพี่เออ
มาเว่าเป็นตะลุตนเป็นตะคึดน้ำแต่น้อนนพิมพ์ก็ได้
ไอ้ขเหมือน เว้นกำนองพนังหลายหอบ มีแต่หนักหน่วงแน่นบ่มีมือสิเบิงเบย เป็นจึงได้ไอ้ขเหมือนมีลูกจากคนแล้วพ่อเจ้า
นนพิมพ์ แผลใจข่อยบทท่านหายนุ่มเนาดอก ยังบทท่านอยากพอความซ้ำอีกเทือสอง ข่อยเหตุแต่งานอย่างเดียว พออะไรหนีออกจากบ้านเดี๋ยวนี้มาค้ามาขาย บ่มีสู่บ่มีแฟนบ่มีลูกบ่มีเต่าดอกนนพิมพ์ แต่ว่าเป็นจังไหนเจ้าได้ลูกจากคนแล้ว
ไอ้ขเหมือน ตั้งแต่นนพิมพ์ออกกับไอ้สุดใจมา ไอ้สุดใจกินแต่เหล้าเมายาสุมือสุมือ
ฮะ
ตีขานวลพิมพ์
โถ
ขาลูกของนวลพิมพ์พ่อไม่ก็เหมือน
โถนนพิมพ์โอ้ย
โอ้เออเออเออพี่นางพี่นาง
มาบอกไว้คิดน้ำเตือนโอ้นอ
เผลอบ่ได้
โอ้พี่นั่งกับไปหยังพี่นั่งกับแนวคนเคยมักกันเนาะ
ขอเวลานอก
เป็นหยัง
ไปถามข่าวผู้สาวเก่าเนี่ย
ถามกันที่ละมูเจ้า
เวิง
อืม
เจ้าคือก้มหน้าก้มตาคักแต่เวิง
กูอยากอายเจ้า
เวิง
อืม
ลูกผู้เฮาได้น้ำกันเป็นจังใด
มึงถามเรื่องหยังเนี่ย
ลูกเม
เป็นหยัง
มันใหญ่ไป
ไงแล้วกำบ่หุ่มเลยล่ะ
กำหยังลูก
กำแขนมัน
เวิง
อืม
ปักวินมันตีมันขาลูกเขาบอ
บ่
มันเห็ดจังไรเอา
มันเตะเอา
ว่าตีว่าขาแล้วก็แล้ว
กูอยากว่าเนาะ
เวิง
เออ
ปะ เวิง
อืม
ปะ
ไปหยัง
หรือฟื้นอดีต
อดีตแนวใด
เอา ในบอลดิ
อืม
ปะ
ว้าย กูว่าได้มาสีแรกเข่าได้นี่ สิเฮ็ดหยังสิเว้าหยังก็คิดได้แหม กูนี่ลูกมีพ่อมีแม่แห่มีกิกมีจอมเด้ เฮ็ดหยังกับพ่ย่านกูอยากอายกูอยากอายคน เอ๊ะปาสนา
นนพิมพ์กระสันมือนี้บ่ต้องกลับแล้วเนาะ นอนบ้านข้าเหมือนจากมือหนึ่ง เดี๋ยวมืออื่นไอสีสีเขาเอาเขาไปเป็นรถเป็นเกียนเป็นถังเอาไปหลายๆถังเลย
ไอ้ข้าเหมือน
เนาะ
ไอ้ข้าเหมือน ขั้นมุข่อยนอนอยู่นี่มุข่อยสิบ่มีลูกอีกที
เอา นอนซื่อๆมันสิมีลูกได้จังใดเลยนี่
ข่อยยังมีไฟอยู่แหม
ป้าดเจ้าก็สิมีลูกอีก
จ้า
กับไอ้น้ำไอ้จิ้วเนี่ย เอาเอาสวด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 ครับสวดสวดนะครับคำเหมือนนวลพิมพ์นะครับแล้วก็หลายๆเรื่องแม้กระทั่งครูลู่
สวยๆเจ้าบ่าวนะคะ
จ้า
นั่งอัวก็เคยเรียนน้ำกันมานะครับเคยไปแสดงอยู่ศูนย์วัฒนธรรมแห่ง
แมนค่ะ มีคนเรียกร้องว่าให้ เอาออกได้หลายแน่คุณรู้นั่งอัวกับพี่บอยนะ <laughs> แต่มันบ่มีค่ะ
<laughs> มัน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 จือบ่ค่อยได้แล้วนะครับจำบ่ค่อยได้เพราะ
แมนค่ะ
มาอีกละ
ว่าแต่ละปีเขาก็
ฮะ
ล่ำผ่านไปเรื่อยๆมาเดี๋ยวรุ่นยังสิมาอีก
มาแถวรุ่นกะลินกูรู้นางอัว มาจ้ะเนาะ
คันพี่น้องขึ้นฮอดคิดถึงกันสิมาอีกคือเก่า
เอา
จ้า
แมน
สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าอย่าลืมครับส่งดาว
ก็ต้อง กดไลค์กดแชร์หลายๆนะคะกดไลค์กดแชร์หลาย
กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมส่งดาวเป็นกำลังใจ
ค่ะ
ๆค่ะ
สนับสนุนในการไลค์นะครับกิจกรรมดีๆอันนี้เพื่อความสุขของพี่ของน้องคุณ